ยู ทู ที โครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล เพื่อสร้างรากแก้วให้กับประเทศ ตำบลหนองม่วง จังหวัดมหาสารคาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้การดำเนินโครงการและการกิจกรรมต่างๆ ของพวกเรา ยู ทู ที ตำบลหนองม่วง เพื่อยกระดับเศรษฐกิจของชุมชน ข้อมูลที่ตำบล ประชากรในตำบลหนองม่วง แยกเป็นเพศชาย สามพันสามร้อยห้าสิบแปด คน เพศหญิง สามพันสองร้อยสิบ คน มีครัวเรือน สองพันสามสิบห้า ครัวเรือน วัด สิบเอ็ด แห่ง ศาสนสถาน หนึ่ง แห่ง โรงเรียน สี่ แห่ง ตลาดนัดชุมชน หนึ่ง แห่ง ธนาคารสหกรณ์เครดิตยูเนียน หนึ่ง แห่ง แหล่งน้ำธรรมชาติ ยี่สิบเอ็ด แห่ง และป่าไม้ชุมชน จำนวน สิบสาม แห่ง ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยส่วนใหญ่แล้วมีอาชีพทำนา เลี้ยงสัตว์ ทำไร่ และทำสวน
ประชาชนตำบลหนองม่วง มีความต้องการพื้นฐาน ห้า มิติดังนี้ หนึ่ง ด้านการเข้าถึงบริการรัฐ สอง ด้านสุขภาพ สาม ด้านรายได้ สี่ ด้านความเป็นอยู่ ห้า ด้านการศึกษา ซึ่งคนในชุมชนต้องการเข้าถึงบริการภาครัฐมากขึ้น อีกทั้งยังขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเรื่องโรคโควิด สิบเก้า และการเข้ารับวัคซีนป้องกัน พร้อมทั้งยังมีความต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าสร้างรายได้ที่มากขึ้น เพื่อความน่าอยู่ที่ดีขึ้นของคนในชุมชน
หนึ่ง โครงการชุมชนท้องถิ่นร่วมใจเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ กิจกรรมติดป้ายเชิญชวนให้คนในชุมชนไปฉีดวัคซีน ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามสถานศึกษา กิจกรรมแจกหน้ากากอนามัย แจกเจลล้างมือตามหมู่บ้านต่างๆ สอง โครงการยกระดับผ้าย้อมสีธรรมชาติ โดยผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่น คำนวณต้นทุนสินค้า ทำเสื้อมัดย้อมด้วยสีธรรมชาติ เพิ่มช่องทางจัดทำสินค้า ออกบูธขายสินค้า สาม โครงการเศรษฐกิจพอเพียง และจัดทำบัญชีครัวเรือน แจกเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัว แจกสมุดบัญชีครัวเรือน สอนทำบัญชีรายรับรายจ่ายผ่านหลักสูตรระยะสั้น สี่ โครงการสร้างต้นแบบความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ยู ทู ที หนองม่วงร่วมกับคนในชุมชน เสนอปัญหาสิ่งแวดล้อมในตำบลหนองม่วง สัมมนาร่วมกันกับผู้นำชุมชนแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม สร้างองค์ความรู้แก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในตำบลหนองม่วง แจกถังขยะ ห้า โครงการจัดทำศูนย์การเรียนรู้ย้อมผ้าสีด้วยธรรมชาติ เมื่อพวกเรา ยู ทู ที ตำบลหนองม่วงได้ทราบถึงปัญหาทั้ง ห้า มิติ จึงจัดทำโครงการต่างๆขึ้นเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาคือ
ผลลัพธ์ที่ได้จากการดำเนินโครงการต่างๆ ผลลัพธ์เชิงเศรษฐกิจ ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากยอดขาย หลังหักต้นทุนการผลิตแล้ว คิดเป็น สิบเก้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาเพียงแค่ ห้า เดือน และรายได้ของครัวเรือนลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการสรุปยอดบัญชีครัวเรือน ในระยะเวลาการเก็บข้อมูลจำนวน สอง เดือน ส่วนเชิงสังคมนั้น เกิดแหล่งเรียนรู้เพิ่มอีกหนึ่งแห่ง คือศูนย์การเรียนรู้ย้อมผ้าสีจากธรรมชาติ อีกทั้งคนในชุมชนหนองม่วง ยังนำความรู้ที่ได้จากการอบรม โครงการดังกล่าว ไปจัดการกับขยะในครัวเรือนได้ด้วยตัวเอง